Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ของเกม Honkai Star Rail กันบ้างใน patch 2.1 นี้นั่นเอง กับตู้กาชาที่โคตรคุ้มค่าน่าเปิดที่สุดเลยนะ เพราะตอนนี้เนี่ย Honkai Star Rail ก็ได้ประกาศข้อมูล patch มาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยใน patch นี้จะมีทั้งตัวละครใหม่ และตัวละครเก่าที่ rerun มาด้วย ไม่ว่าจะเป็นจิงหลิวตัว top tier ในเกมตอนนี้ หรือ Luocha ตัว support สุดโกงที่เปิดมาแล้วเนี่ยบอกเลย ID เปลี่ยนแน่นอนคุณภาพชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นเล่นสบายขึ้นมากๆ คือตัวเก่าก็ว่าดีมากแล้ว แต่ตัวใหม่ก็ peak ไม่แพ้กัน ก็คือ Acheron หรือ yomi นั่นเองนะ ตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยรอเปิดรวมถึงผมเองด้วย และอีกตัวหนึ่งก็คือ aventurine ที่เป็นตัวแจกโล่สารพัดประโยชน์ ซึ่งบอกเลยว่าน่าเปิดทุกตัวและเก่งทุกตัวเลยด้วย แต่ว่าสำหรับคนที่มีงบพอประมาณหรือเพชรแบบจำกัด เปิดได้แค่ไม่กี่ตัวตัว 2 ตัว เราเลือกไม่ถูกว่าจะเปิดใครดี คลิปนี้เนี่ยก็เลยทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการช่วยตัดสินใจนั่นเอง โดยที่lakoiเนี่ยจะคอมเมนต์ให้ว่าเราคิดยังไงบ้าง และเราจะสรุปกันว่าลำดับการเปิดแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งเราดูกันได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นนั้นก่อนที่จะเข้าเรื่องกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่องlakoi Play และชอบคอนเทนต์แบบนี้ของเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ ถ้าไม่อยากหลุดเลยแล้วก็ลองเติมเพชรของ Golden Term Game ได้เลยนะใน patch 2.1 ของ Honkai Star Rail นะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ครึ่งแรกของ patch 2.1 ก็คือ Acheron และ Luocha นั่นเองนะก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงภาพรวมของ Acheron ก่อนแล้วกัน เชื่อว่าเป็นตัวละครที่หลายคนนั้นน่าจะรอมากที่สุดใน patch นี้แล้วนะ Acheron เนี่ยเป็นตัวละครธาตุสายฟ้า ลบล้างที่มีจุดเด่นในการสร้าง damage ที่รุนแรงมากๆ จากท่าไม้ตายของเธอนั่นเองนะมาดูกันที่ skill ต่อสู้กันก่อน เมื่อกดใช้เนี่ย Acheron จะได้ stack ที่มีชื่อว่าฝันมลาย และเพิ่มผนึกสีชาติให้แก่ศัตรูที่กำหนด 1 ตัวสร้าง damage สายฟ้าตามแผนของ Acheron ใส่ศัตรูดังกล่าว และมี damage สายฟ้าให้แก่เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงด้วย ก็คือเป็น skill ต่อสู้ที่ทำ damage หมู่ได้นั่นเอง และที่สำคัญก็คือเอาไว้เก็บ stack ฝันมลายนะซึ่งไอตัว stack เนี่ยมันเอาไว้เล่นคู่กับท่าไม้ตายนะคือตัว skill ท่าเนี่ยไม่ค่อยเน้นหรอกเน้นท่าไม้ตายมากกว่า ตัวของ Acheron เนี่ยจะมีท่าไม้ตายที่แปลกกว่าตัวละครอื่นๆ เพราะเป็นท่าไม้ตายที่ไม่สามารถเก็บพลังงานหรือเติมพลังงานได้เลยนะ การที่จะเก็บเกจท่าไม้ตายของ Acheron ได้จำเป็นต้องใช้ตัว stack ที่มีชื่อว่าฝันมลายนี่แหละในการเก็บเกจท่าไม้ตาย โดยมันจะเป็นรูปดอกไม้ตรงท่าไม้ตายของ Acheron เลยทำให้ตัวละครบางตัวที่เติมพลังงานได้อย่างเช่นเหาเหาหรือทิงวินเนี่ยไม่สามารถเติมพลังงานให้ Acheron ได้นะเพราะว่ามันเหมือนใช้คนละแบบไปเลยนะ โดยที่ไอตัว stack ท่าไม้ตายเนี่ยเราจะได้มาก็ต่อเมื่อมีการแปะ debuff อะไรก็ได้ใส่ศัตรูไม่ว่าจะจากเพื่อนร่วมทีม หรือจาก skill ต่อสู้ของ Acheron เอง หรือแม้แต่ตัวของศัตรูเองเนี่ยเวลามันแปะ debuff ใส่พวกเดียวกันเนี่ยก็สามารถสร้าง stack ให้กับท่าไม้ตายของ Acheron ได้เช่นกัน ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยตอนที่มอนมันระเบิดใส่พวกเดียวกัน Acheron ก็จะได้ stack ฝันมลายด้วย หรือตอนเบรกมอนก็ได้เหมือนกันคือง่ายๆขอแค่ฝ่ายศัตรูมีสถานะ debuff ไม่ว่ายังไงก็นับได้หมดเลย และเมื่อเก็บเกจเต็มแล้วครับเราก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้โดยที่การใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันมี 4 ขั้นด้วยกัน 3 ขั้นแรกผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเป้าหมายได้สลับเป้าหมายได้ และขั้นสุดท้าย จะสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมด ความโกงสุดๆของท่าไม้ตาย Acheron ก็คือมันสามารถตีเข้าทุกท่านะคือเวลาไปเล่นจริงเนี่ยไม่ต้องสนท่ามอนอะไรเลยแต่อย่างใด คือโกงสุดๆสมเป็นลูกรักของค่ายนี้เลยจริงๆไม่เพียงแค่ท่าไม้ตายระหว่างต่อสู้ เทคนิคของ Acheron เนี่ยก็โกงไม่แพ้กันคือเวลาเราเจอมอนข้างทางหรือพวกมอนกิกกี้ทั้งหลายเนี่ย Acheron สามารถใช้เทคนิคฟันศัตรูตายไปเลย แต่ในที่นี้คือไม่ต้องเข้า phase ต่อสู้เลยนะคือกดเทคนิคปุ๊บมอนหายไปเลยนะอันนี้บ้าบอมากประหยัดเวลาได้เยอะมากๆใช้ในซิมได้อีกด้วย ข้อดีมีหลายอย่างแต่ข้อจำกัดก็มีเช่นกันนะของ Acheron และชัดเจนมากด้วยก็คือถ้าอยากให้ตัวของ Acheron เนี่ย damage แรงแบบสุดๆในทีมก็จำเป็นต้องมีตัวละครสายลบล้างต้องมีอย่างน้อย 2 ตัวถึงจะได้ damage จาก Trace แบบเต็มๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น Acheron แบบ E0 ก็จะเป็นมากๆที่จะต้องมีตัวลบล้างในทีมอย่างน้อย 2 ตัวที่ไม่รวมตัว Acheron เองนะซึ่งมันเหมือนเป็นเงื่อนไขในการจัดทีมอะถ้าบาง ID เนี่ยมี Silver Wolf มีเพล่าอยู่แล้วเนี่ยโอเคมันก็พอจัดได้แต่ถ้า ID ไหนที่ไม่มีเนี่ยบอกเลยว่าจัดไม่ง่ายเลยนะแล้วถ้าเราบอกว่าเอาอยากใช้ตัวลบล้างแค่ตัวเดียวก็สามารถเปิด E2 ได้แต่ก็นั่นแหละก็คือใช้เงินซื้อความสะดวกสบายนั่นเองนะแล้วถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขนี้เนี่ย damage ก็จะหายไปเยอะมากทั้งการแปะ debuff ที่ช้าลงเนี่ยทำให้ท่าไม้ตายเนี่ยมาช้าลงและจำนวนตัวละครที่เป็นลบล้างในทีมเนี่ยก็ส่งผลกับ damage โดยตรงเลยด้วยนะโดยสรุปตัวของ Acheron เนี่ยเอาจริงแล้วเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเราจัดทีมได้ตรงเนี่ยมันเล่นไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากจุดเด่นหลักๆคือท่าไม้ตายที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลยนะแรงมากๆแถมตีเข้าทุกธาตุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเก็บเกจให้ไวที่สุดและตัวละครเนี่ยมันก็บังคับต้องใส่เพื่อนที่เป็นลบล้างอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเพื่อนของ Acheron เนี่ยก็ต้องไปลบล้างที่แปะ debuff ได้นั่นเองคืออย่างเช่น Silver Wolf เนี่ยจะเป็นชื่อแรกที่นึกถึงขึ้นมาเลยจะว่าไปก็คล้ายกับเรเดนโชกุนใน Genshin Impact เลยเนอะคือเน้นใช้ท่าไม้ตายเหมือนกันซึ่งแน่นอนก็ปั้นยากเหมือนกันด้วยนะ Acheron เนี่ยก็ปั้นเหมือนตัว damage ทั่วไปของ Honkai Star Rail นะก็คือต้องการ crit rate crit damage attack และ speed เป็นหลักนะและด้วยความที่เป็นเมเฟสตัวละครลูกรักแห่งค่ายนี้โอ้โหบอกเลยนะครับการันตีโกงทุกตัวนะคือถึงมีเงื่อนไขอะไรเนี่ยผมบอกเลยถ้าเปิดมาเนี่ยเก่งแน่ๆแล้วก็ light cone เนี่ยมันช่วยบวก damage critical แล้วก็ทำให้เก็บเกจทำให้ตายเร็วขึ้นด้วยนะแรงขึ้นมากๆเลยถ้าใครอวยจริงเนี่ยก็คือสามารถเปิด E0 กับ LC ได้เลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันเกี่ยวกับ Acheron แบบคร่าวๆเดี๋ยวไว้รอคลิปรีวิวแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะใครอยากได้คลิปรีวิวแบบเต็มๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ไปต่อตัวที่ 2 แบบคร่าวๆก็คือ Luocha ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะเป็นตัวเก่าเนอะเป็นตัวละคร5ดาวธาตุจินภาพเป็นตัว support สาย heal ที่ใช้งานสะดวกเล่นง่ายสุดในเกมเลยสำหรับผมนะจุดเด่นหลักๆของ Luocha คือการ heal แบบ auto จาก skill ต่อสู้คือเมื่อเปอร์เซ็นต์ HP ปัจจุบันของเพื่อนในทีมอ่ะเหมือนโดนมอนตีโดนอะไรก็ตามปุ๊บแล้วมันต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่เนี่ย Luocha จะ heal แบบ auto ให้กับเป้าหมายด้วย skill ทันทีนะโดยการปล่อยเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ยจะไม่เสียแต้ม skill แต่ว่ามันได้ผลทุกอย่างเหมือน skill เป๊ะเลยทั้งได้ทั้ง heal ได้ล้าง debuff แถมได้พลังงานด้วยคือเนี่ยโคตรดีนะและยังไม่พออีกอย่างหนึ่งที่ได้คือได้ stack ของพรสวรรค์ด้วยก็คือพรสวรรค์เนี่ย Luocha เนี่ยสามารถเก็บ stack ได้2 stack โดย stack เนี่ยจะมาจากตอนกด skill หรือกดทำให้ตายนะจะมี stack Abyss Flower ซึ่งพอส่งชั้นปุ๊บ Luocha เนี่ยก็จะสามารถสร้างเขตแดน field ขึ้นมาที่เวลามีตัวละครในทีมเราเนี่ยโจมตีศัตรูด้วยอะไรก็ตามจะ heal เพื่อนทั้งทีมนะตาม attack ของเรานะซึ่งอันเนี้ยดีมากๆเช่นกัน ทำให้ Luocha ในส่วนอย่างนี้นะ heal ได้แบบไม่ต้องใช้แต้ม skill เลยแม้แต่แต้มเดียว เพราะว่าเพื่อนเล่นรถปุ๊บอ่ะ auto heal ทีนึงแล้วเราก็ตีธรรมดาไปเรื่อยปั๊บเดียวพลังงานเต็มแล้วเรากด ulti ปุ๊บเนี่ยจะได้ไอ้ field นี้ขึ้นมาเลยและไอ้ field เนี่ยตราบใดที่ field มัน on อยู่เนี่ยโอ้โหเพื่อนแทบจะเลือดเต็มตลอดเวลานะเป็นตัวปั่นแต้ม skill ที่ดีสุดในเกมปั่นกับมายะด้วย heal แรงด้วยเหมาะกับ ID ทุก ID ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เอาจริงตัวมันแทบไม่มีข้อเสียเลยนะคือโอเคมัน heal อาจจะไม่ได้ heal หมู่ที่แรงขนาดนั้นแต่สุดท้ายถ้าเกิดเจอ damage หมู่แรงขนาดนั้นเนี่ย content ไหนที่ Luocha heal แล้วเอาไม่อยู่เนี่ยตัว heal ตัวอื่นก็มีแนวโน้มจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ ทีนี้ตู้ครึ่งแรกผ่านไปมาดูตู้ครึ่งหลังกันบ้าง ตัวแรกก็คือตัวใหม่อีกตัวนึงก็คือพี่ aventurine นั่นเองตัวละคร5ดาวตัวใหม่ใน patch 2.1 นะฮะเป็นผ่านอนุรักษ์ธาตุจินภาพ ซึ่งผ่านนี้เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเรื่องเป็นตัวแจกโล่ให้ทีมอยู่แล้ว มาดูกันที่ skill ต่อสู้นะเมื่อกดใช้เนี่ย aventurine จะมอบโล่ชิปที่แน่วแน่ ที่สามารถดูดซับ damage ตาม defense ของเราเนี่ยให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเป็นเวลา3 turn และเมื่อได้รับชิปที่แน่วแน่เนี่ยปริมาณโล่เนี่ยสามารถซ้อนทับกันได้ด้วยนะถ้าเรากด skill นี้ซ้ำทีนี้ความพิเศษของ skill ต่อสู้นี้คือมันเอาไว้เล่นกับพรสวรรค์ครับคือเวลาเพื่อนในทีมเนี่ยมีโล่จาก skill ต่อสู้อยู่ มันจะทำการสะสมหน่วยชาร์จพลังที่มีชื่อว่าเดิมพันที่มืดบอดให้แก่ตัว aventurine ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด 7 ชาร์จด้วยกัน และในระหว่างตัวละครในทีมของเราเนี่ยโดนโจมตีขณะมีโล่อยู่ aventurine ก็สามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง ที่สามารถมอบโล่พิเศษที่ซ้อนทับกันได้ด้วยนั่นเอง ก็คือเป็น skill แจกโล่ที่ดีมากๆนะถ้าโดนศัตรูโจมตีจน stack เต็มบ่อยๆเนี่ยโล่มันก็ยิ่งหนาขึ้นด้วยนั่นเอง และถ้าไม่ตายครับเมื่อกดใช้เนี่ยจะทำให้ aventurine สามารถรับไอตัว stack หน่วยชาร์จพลังอันนี้เนี่ยการเดิมพันที่มืดบอดเนี่ยจำนวน1แบบสุ่มพร้อมสร้าง damage แก่ศัตรูที่กำหนด1ตัวในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าไม่ตายนี้ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ debuff ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเอาไปเล่นกับ Acheron ได้ และเมื่อฝ่ายตัวเองทั้งหมดเนี่ยโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะนี้ จะสร้าง damage critical ได้เพิ่มเติมด้วยนะ ตัวเทคนิคครับก็ไม่มีอะไรมากไม่โกงเหมือน Acheron นะคือถ้ากดใช้เนี่ยทั้งทีมจะมีโอกาสได้รับ defense เพิ่มขึ้น โดยจะมีสารไพ่ออกมาแบบสุ่ม ถ้าได้ไพ่เหมือนกัน3ใบจะได้ defense สูงสุดนั่นเองนะคือจะได้ defense ต่างกันตามหน้าไพ่ที่ออกมา ดูจาก skill เนี่ยตัวของ aventurine เนี่ยเป็นตัวแจกโล่หมู่ที่น่าดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วล่ะถ้าออกมานะคือจะผ่านเนี่ยตกงานแน่นอนนะตามฐานะตัวหลุด rate เพราะว่าถึงแม้เนี่ย aventurine เนี่ยโล่มันจะบางกว่าของเจอราร์ดก็จริงแต่ว่ามันทำให้หนากว่าได้เพราะมันสามารถทับซ้อนก็ได้หลายชั้นนั่นเองแล้วก็เล่นง่ายกว่าด้วยเพราะจะผ่านเนี่ยมันต้องใช้ท่าไม้ตายในการแจกโล่ซึ่งบางทีมันมีปัญหาเรื่องพลังงานเนอะแต่ของ aventurine เนี่ยคือแค่กด skill ต่อสู้เนี่ยใช้แต้ม skill ก็ได้โล่หมู่แบบตึงๆมาแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายอนุรักษ์เนี่ยชอบโล่ติดโล่ต้องการเพิ่มคุณภาพชีวิตได้โล่แถมได้ buff ใน critical ด้วย ก็สามารถเปิด aventurine ได้เลยนะคือแน่นอนถ้าอวยความหล่อพี่กันเนี่ยก็เปิดได้เช่นกัน ทีนี้ตัวสุดท้ายใน patch 2.1 ในตู้ครึ่งหลังคือจิงหลิวหรือท่านอาจารย์ของเรานั่นเองนะเป็นหนึ่งตัวละคร main DPS ที่ต้องบอกว่าโกงที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะคือเอา tier list ต่างๆที่จัดเกี่ยวกับตัว DPS ในเกม Honkai Star Rail เนี่ยคือตอนนี้จิงหลิวมักจะอยู่สูงสุดในเกือบทุก tier เลยนะไม่ว่าจะ MOC รอบไหนๆนะก็เอาเจ๊กันลงจาก meta ไม่ได้สักทีใครที่เปิดมาแต่แรกบอกเลยว่าคุ้มสุดๆสิ่งที่คุ้มที่สุดของจิงหลิวก็คือเวลาเข้าโหมดที่ได้มาจากการกด skill ธาตุ2ครั้งเนี่ยคือจริงเดี๋ยวเนี่ยพอกด skill ธาตุครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะทำ damage ใส่มอน1ตัวใช่ไหมแล้วก็ได้มา stack หนึ่งพอกดอีกครั้งนึงเนี่ยจะได้2 stack พอครบ2 stack ปุ๊บก็จะเข้าสู่โหมดเปิดตาซึ่งนี่แหละโหมดนั่นแหละคือสุดยอดความเทพของจิงหลิวเลย1มันจะเร่ง action ขึ้นมา 100% ก็คือพอครบ2 stack ปุ๊บเข้าโหมดเปิดตาปุ๊บได้ turn ซ้ำอีก turn ทันทีนะและได้อัตรา cri เพิ่มขึ้น 50% นะฮะคือแค่นี้เนี่ยก็คือ ตัวคุณจิงหลิวเนี่ยแทบไม่ต้องปั้น crit rate เลยเอา crit damage แบบจัดเต็มสุดได้เลย แล้วแถมเวลาตีเนี่ยมันจะมีการกินเลือดเพื่อนในทีม เหมือนเอาเลือดเพื่อนเนี่ยมาเพิ่ม attack ของเราด้วยนะ คือทั้ง buff crit rate buff attack ทำให้เราเนี่ยไปปั้น crit damage ได้อย่างเต็มที่ทำให้ไอตัวจิงหลิวตอนอยู่ในโหมดเนี่ยแรงมากๆนะ แถมตอนปล่อย skill เนี่ยไม่เสียแต้ม skill เลยสักแต้มด้วย แต่ก็อ่ะไม่ได้แต้ม skill เช่นกัน ก็คือศูนย์อ่ะ แล้วถ้าเรากดใช้ skill ปุ๊บอ่ะไม่เสียแต้ม skill โจมตีแบบพิเศษตีหมู่ด้วยนะ จน stack หมดอ่ะก็จะออกจากโหมดผ้าปิดตา ต้องเก็บ stack ใหม่ โดยที่เวลากดทำให้ตายเนี่ยจะได้ stack เพิ่มมา1 stack ด้วยนะ ถ้าจัดทีมดีๆ มีตัวเร่ง turn นิดหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้มีปัญหาเลยสำหรับการเก็บ stack คือโดยรวมๆเนี่ยเก่งและโกงมากๆในปัจจุบันนี้นะ แป๊บเดียวก็ได้ stack เปิดตาใหม่แล้วเก็บท่าไม้ตายไว้นิดหน่อย หรือบางทีกดท่าไม้ตายเพื่อเร่ง stack ให้มันได้โหมดเปิดตาขึ้นมาเลย ก็ได้เช่นกันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เป็นตัวที่ยืนพื้นว่าสามารถแบก ID คุณได้อย่างแน่นอนนะที่เป็นตัว main DPS นะ แค่แบบเปิด E0 บวกอาวุธประจำตัวก็เก่งแล้ว และยิ่งมีไอตัวกลุ่มดาว E เอเดรอนเพิ่มขึ้นเนี่ยคือยิ่งโกงเลยนะฮะ แต่โดยสรุปมาสรุปกันดีกว่าพูดเกินๆไป 4 ตัวแล้ว ว่าลำดับการเปิดในมุมมองของ lakoi เนี่ยควรเปิดตัวละครไหนก่อนนะ ผมแบ่งแบบนี้แล้วกันนะ ถ้าเป็น ID ใหม่นะ ถ้าเป็น ID ใหม่ที่ตัว main DPS เนี่ยเยอะแล้วอยากได้ตัว support เนี่ย ถ้าไม่มีตัว heal ใดๆเลยใน ID ที่เป็น 5 ดาวนะ ผมแนะนำ Luocha ก่อนเลยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันดีเกินไปจริงๆ คือผมใช้มามันสะดวกสุดๆอะแล้วด้วยความที่มัน gen แต้ม skill อะคือมันแทบจะการันตีว่าไม่ว่าจะมีตัว DPS แบบไหนมาหลังจากเนี้ย Luocha เล่นด้วยได้แน่นอนนะ เพราะว่าทั้งกินทั้งไม่กินแต้ม skill เนี่ยด้วยมันมีความยืดหยุ่นในการจัดทีมด้วย ผมเชียร์ Luocha ก่อนเลย แต่ถ้า ID ที่โอเคอ่ะคุณอาจจะมีตัว heal บ้างแล้ว มีแบบไปรู้หรือเฮาๆที่ใช้อยู่อย่างเงี้ย aventurine ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถเปิดได้ แต่ถ้าเน้นแบบฟังก์ชันอ่ะ ผมแอบเชียร์ Luocha มากกว่านิดนึงนะ ซึ่งแน่นอนไม่ติดอวยนะ ถ้าติดอวยคือเปิดไปเลยตัวใหม่ มันหล่อกว่า ถ้าเอ้ยมันหล่อกว่าปะวะเอาจริง Luocha ก็หล่อเหมือนกัน แต่นั่นแหละ ใครชอบก็คือเปิดได้ แต่อย่างใครเลือกไม่ได้จริงๆเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยก็มีตัวอื่น เช่น Fu Xuan นี่ก็เป็นตัวที่ผ่านอนุรักษ์ที่เก่งมากเช่นกันแล้วก็รอได้นะไม่ต้องรีบ ทีเนี้ยมาฝั่งตัวคนที่ต้องการตัว main DPS บ้าง ถ้าเป็น ID ใหม่ อันนี้ผมพูดถึง ID ใหม่อยู่นะ จริงเดี๋ยวจะน่าเปิดกว่านิดนึง เนื่องจากว่ามันลงทีมง่ายกว่า มันไม่ต้องอาศัยตัวลบล้างแบบ Acheron นะ แต่ถ้าเป็น ID กลางๆ กึ่งเก่าๆ ที่เริ่มมีแบบเริ่มปั้นเพล่ามาอาจจะยิ่งมี Silver Wolf เนี่ย Acheron จะโคตรน่าเปิดเลยเพราะจริงแค่มีลบล้างสัก 2 ตัวเปิดมา E0 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ยาวๆนะ ค่อนข้างการันตีว่าตัวละครที่เป็นเมเฟสเนี่ยตระกูลเนี่ยอย่างเช่นไรเดนโชกุนในเกนชินเป็นต้นเนี่ยมันโกงทุกตัวแน่นอนนะอันนี้ก็สำหรับ ID ใหม่เนอะแต่ถ้าเป็น ID เก่าเนี่ยก็มักจะมีตัวหลายๆตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างเชียร์ไปที่ตัวใหม่เพราะมันดูเก่งจริงทั้ง 2 ตัวเลยทั้งไอ Acheron แล้วก็ aventurine เลยเพราะฉะนั้นจัดลำดับเนี่ยก็ให้ Acheron นำจริงหรือนิดนิดเดียวนะในความน่าเปิดนะเพราะส่วนตัวผมก็จะเปิดเช่นกันเพราะว่าอวยนะฮะเราชอบอยู่แล้วนะทรงนี้นะเราไรเดนโชกุนเราก็จัดเต็มนะแต่ส่วนตัว support เนี่ยเอาจริงผมแอบให้ Luocha เยอะกว่า aventurine นิดหน่อยนะเพราะผมคิดว่า ID เก่าและ ID เนี่ยก็ไม่น่ามี Luocha และ ID ไหนที่ไม่มีเนี่ยผมก็เชียร์ Luocha จริงๆนะมันถอด debuff ได้ด้วยนะ Luocha เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะตั้งแต่ใช้มานี่คือผมยังไม่ได้ถอดจากทีมนะตั้งแต่patch แรกที่เขามาเนี่ยทุก content อะใช้หมดเลยนะแต่ aventurine เนี่ยจะได้คะแนนโบนัสนิดนึงสำหรับ ID ที่เปิด Sparkle ด้วยนะเพราะ Luocha เนี่ยมันเก่งเรื่องการไม่เปลืองแต้ม skill ถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณมีตัวที่ gen แต้ม skill โหดๆแบบ Sparkle อย่างเงี้ยก็คือเปิด aventurine ได้เลยนะอันนี้คือให้คะแนนเพิ่มตรงนี้ด้วยนะที่ใครถ้าใครเปิดตู้ล่าสุดไปโอเคก็ประมาณนี้สำหรับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch 2.1ของ Honkai Star Rail ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นเป็นประกอบการตัดสินใจเปิดการและใครเลือกจะเปิดตัวไหนเนี่ยก็ขออวยพรให้ไม่หลุด rate นะส่วนตัว lakoi เองเนี่ยเก็บเพชรดองมาแบบหลาย patch เลยนะโดยเฉพาะ patch ก่อนนี้เนี่ยคือบอกเลยไม่ได้เปิดอะไรดองมาทั้ง patch แบบอย่างแน่วแน่มากเจอคลิปเปิดกาชา Acheron แน่นอนนะเราจะเปิดอาวุธด้วยนะอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อย E0 S1 ใช่ไหมมาแน่นอนนะเราดูกันได้ มาแช่งหรือมาอวย lakoi ก็ได้เช่นกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมันจบถึงตอนนี้นะก็ขอให้ไม่หลุด rate กันนะวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย